วะไอ้พี่มองไม่เห็นตัวตั้มอ่ะ
เนี่ย
จะบัก
ยืนอยู่นะ
ไม่เห็นนะ เดี๋ยวรอก่อนรอพี่ตั้มมาก่อนพี่ยังไม่คุยกันเลย
พี่ครับครับผมครับใช่
ครับเจนครับ
เย็ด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  เย็ดเย็ดเย็ดปืนเขาชมเขาชมปืนกันยับหมาเขาชมปืนยับหมาปืน
เก่งแต่ลีลาเก่งแต่ลีลาไม่เล่น
อย่างเงี้ย
ภูมิใจไหวเฮ้ยน้องๆจูตี้แม่งปืนโหด
อย่างเงี้ย
อันนี้ต้อง
เจอย่างเงี้ย
เฟลกลับไปเออเฟลตอนขอพี่เกตขอตอนกลับมาได้ไหม
ภูมิภูมิใจไหวแค่น้องๆจูตี้แม่งปืนโหดจัดเลย
เขามีแต่คนชมปืน
ใช่เหรอใช่เหรอ
รออะไรอ่ะ
ปืนอย่างโหดไฟกลางอย่างอย่าง
ออกหน้าใครอะติ่มซำจุยบ้านจุยซี่อ่ะ
เอ้ย
หน้าเกินใคร
เอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่แล้วพูดอะไรเนี่ย
มาดิเต็มพี่เต็มมาดิ
เมื่อไหร่
พี่เต็ม พี่เต็มมาดิเคเคมาเอาช่วยหน่อย
คืออะไร
ช่วยหน่อยช่วยออกแรงหน่อยมา
ที่นู่นมันออกแรงเยอะเกิน
ไม่ต้องแข่งแล้วมั้งเดบอนเฮดเอาแชมป์ไปเลย
ใจะเย็นมันก็มีทีมหมดเยอะพี่เกตโห
จริงเอาแชมป์ไปเลยน้อง เลือกให้ให้นายกเลือกทำ skin รอเลย skin แชมป์อ่ะน้อง ไม่ต้องแข่งแล้ว
ไม่ไม่แชมป์มาหมาอีก
เออไหว
ทำไงวะ
เออ
จะไม่แชมป์ยังไงวะพี่
พี่บุ๊กพี่บุ๊กไม่ตี top frag ว่ะ
ไอ้บุ๊กเราซ้อมมาแทบทุกแกงแล้วอะใช่ป่ะทุกแกงเนาะ
ใช่ใช่ลูก
จริงนะ
ไอ้บุ๊กไม่ออกแรงเยอะจัดเลย
พี่ฟ้องแบบใครอ่ะไม่ไม่ได้โดนขนาดเนี้ยกับโกว่าพี่ก็เก้าต่อเท่าไหร่เก้าต่อยี่สิบอะไรเงี้ยสองรอบเลย แต่นี่แบบเองเอาพังอ่ะ
ต่อเต็มที่อาย
ไอ้ก็ยังได้สกอร์ไงแต่สกอร์อย่างนี้สองกูอายหรือเปล่าแม้ไรสัตว์
ได้ก็ดีแล้วนะถือว่าดีนะ
กูพนักงาน
พี่เกตเก่งแล้วเอซโดนเหมือนกันเอซโดนเหมือนกัน
ฮะ
เอซโดน
ไม่ต่อนะเอซเดี๋ยวแคนเดี๋ยวอะไรไม่รู้
ดับเบิลเฮดดับเบิลเฮดเซตแชมป์ไม่ไหว
ใช่ปะ
แคนแคนเอซอะแคน
เอซสายแคนเหรอ
พี่มาซ้อมกับผมดีกว่าดับเบิลเฮดโหดไม่ไหวพี่ไม่ไหว
แคนแคนอีกเปล่า
ไม่แคนไม่
โอ้โหโปโลนัดซ้อมพอแคนให้วิลเลียมทักมาไว้ก่อน
ไอ้วิลลี่วิลลี่มาขอโทษพี่เกตเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกมาขอโทษพี่ก่อน
โอ้สามรอบแล้วอ่ะปล่อยซึมตลอด โปโลบอกได้ครับพี่ได้ครับพี่แต่พอแคนปุ๊บวิลลี่ทักมาตลอดกูรู้แล้ว
ไอ้จินมึงเล่นไหมเนี่ย
เล่นทำไม
มันจะบอกว่าไม่เห็นมึงในวงเลยเหรอ
ไม่เห็นแล้วกูวิ่งว่อนทั่วแมป
อยู่อยู่
กลัวสายออกลีลา
ตาบุกเขาไหลจัดเลยนะวันเนี้ย
ไหลเลยอะเดี๋ยวผมตียับหมา
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่โดนนะ
ไหลบ้าไหลบ้า
เฮ้ยพี่เกตพี่เกตขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆพี่
ชอบแคนเขา
ไม่พี่วันแรกวันนี้ซีเดนผมปืนผมหายไปสี่กระบอกอะกว่าจะหาได้อะ
แล้ววันสองอะเนาะ
แซ่บแซ่บ
วันวันวันสอง แอล เค มันไปมี story ไม่บอกผมเลย
ไปโทษ แอล เค อีกแล้ว
เสียงแซ่บหูมาเลยว่ะพี่
เสียงมันแรงเลยว่ะวันนี้
แรงมาเลยวันนี้
พรุ่งนี้ไหมล่ะน้องพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหม
โอ้พรุ่งนี้ผมนัดเอเมสันไว้เอ วันที่วันวันวันที่สามเอ็ดได้ไหมครับพี่แข่งวันไหนอะ
พี่แข่งวันที่เจ็ดครับ ตัวเองยังแข่งเหรอน่ะแชมป์ก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องหลอกถอนไปเลย
ไม่ก็ขอเอา top top สามได้ไหมล่ะ
จริงจริงขอติด
แชมป์แชมป์แชมป์ แชมป์รู้อยู่แชมป์แต่ขอ top สาม
แชมป์จริงนะแชมป์จริงนะเฮียจินจะมีแชมป์กับเขาแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ โอโล
เอาอี
ให้จินหน่อย ตั้งแต่ไอชนะไอ จี โฟร์ ยู มาก็ไม่มีอะไร
โอ้โห
ไม่ไม่มีผมนะไม่มีผมฟังนะไม่มีผม
มี
มีแต่ไม่มีไม่มีผมไม่มี
ไม่ไม่ไอตัวนำตัวนำทัพอยู่เนี่ยตัวนำทัพอยู่นี่
เจอกับ จี โฟร์ ยู ได้ช็อตอย่างเท่เลย
โปโลเฟนดี้งี้
โปโลงี้
มอนมอนท่านมอนอยู่บ้านท่านมอน
แพ้แก๊งท่านคิมคิมโตครับ
เซตตำนานนะพูดจริงนะตอนนั้น
ตำนานจริงนะ ซ้อมมันเดียว
จริงพี่
ท่านมอนกลับมา
ชนะแค่ผู้หญิงแก๊งเดียวอย่างอาย
ไม่ตอนนั้นเราโฟกัสในเมืองไงน้อง
จริงจริงแต่ในเมืองเราไม่แพ้ใครนะตอนนั้น
เออโฟกัสในเมืองไงเราก็เลยต้องปล่อยปล่อยไง เออ เราไม่นี่หรอก แต่ตีพังว่ะตั้มของตั้มน่ะ
ดูแต่ละคนว่ะ
เออแม่ง เอางี้อยากให้ดูย้อนหลังไอโอเวอร์เลยให้ไหมช็อตไอ บุ๊กไหลอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมมันตาย
รู้
โอ้
ลองยับตั้งแต่วินแรกยังวินสุดท้ายกูลองทุกวิน
โอ้ยโอ้ยตั้งแต่วันแรกอ่ะโอ้ย
เขาบอกว่าปืนเขาบอกว่าปืนตอนคิง first shot คมจัดเลย
first shot เออ first shot เวลาหน้าแดงเงี้ย
เวลาหน้าแดงชอบสไลด์ยิงโดยพี่เจโดยพี่อะไรชอบสไลด์ยิง
หัวเหลืองหัวเหลือง
หัวเหลืองหัวเหลืองเขาร้องหัวเหลือง
ไฟไฟไม่โฟกัสนี่ยิง
ไว้ใจได้ไอไอเจชวนอะไรมาได้
ตอนกินซ่าเมีย
ไอตอนกินซ่าชอบไปยืนบนข้างบนนั้น
เออโซนซ้ายป่ะวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไล่กูกี่ตัวให้กูยืนเถอะข้างบนอย่ากูรู้เลยข้างล่างอ่ะ
โลล่าเลือดดิ
เดี๋ยวขอไปฟาร์มเรื่อยๆกันเดี๋ยวขอแบบไอ้ไดมอนด์เฮดเดี๋ยวรอ
ไม่ไม่ต้องสอบแล้วเดี๋ยว
รอก่อนนะรอก่อนแล้วกันนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวรอกันรอกัน
ไม่ต้องทักมาแล้วนะ
เฮ้ยแต่ฟ้องแบบไดมอนด์เฮดได้ได้อะไรนะ
นี่นี่นี่แชมป์สองจุดศูนย์นี่ไอ้จินเราคุยกับแชมป์สองจุดศูนย์อยู่นะ
เย็ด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 
ตัว
เอาเรื่อง
จริงๆเป็นทยานอยู่สองจุดศูนย์
ไอ้บุ๊ก
ตัวนั่นนะ
แชมป์สองจุดศูนย์นะ
ตอนตอนแรกกูก็คิดว่าใช่แหละแต่วันนี้กูโดนเข้าไปกูน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ
นี่นี่ซ้อมไม่แพ้ใครนะเล่นกับเรา
เออ
อยู่อยู่อยู่นู่นอะแพ้ใครที่ไหน
เจอแผนวิ่งเจอแผนวิ่งซ้ายวิ่งขวา
โดนโดนโดนแผนโดนแผนจูงจูง
โดนโดนโดนวิ่งซ้ายช็อตแรกแพ้เลย
งงเติบเล่นแผนอะไร
ไม่ไหวแล้ว
เออ
พี่ชุนเดินเนียนแอบกูเห็นตลอดกูแอบไปกูกูเห็นตลอด
แอบบ้างเดี๋ยวขึ้นไปนู่นไปนี่บ้างเพนบ้างจะ
เอางี้ที่พี่คุยกับตั้มมาตอนนู้นนะเดี๋ยวพี่ทำแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะเป็นแชมป์ที่นู่นขึ้นมาแล้วเจอกับเราที่นี่แล้วกันขอเป็นแบบถ้ามันเจอกันเดี๋ยวเนาะ
ผมต้องผ่านโค้ดไปให้ได้
สาธุ
ไม่ไม่พี่โอ้โห
ฝั่ง
ในรายการเลย
พวกม้ามืดม้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
ไม่ในรายการเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาเจอกันในรายการใหญ่เชียร์
ถ่ายทอดถ่ายทอดสดใช่ไหม
ใช่ปะ
ไม่ไหวอ่ะใช่ใช่เจอรอบชิงขอเจอรอบชิงนะพี่ตั้มโอเคไหม
เอางี้
ได้
อันนี้อะไรพี่
ถ้าเจอรอบชิงขออย่างเดียวได้ไหมอย่าตบกูศูนย์ได้ป่ะให้กูหนึ่งสกอร์แบบหนึ่งสกอร์อ่ะเออได้ไม่อายเขาอะไรเงี้ยแบบขึ้นมาต้องแบบขนาดนั้นเราขึ้นมาเออให้เขาแบบสูสีหนึ่งหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ก่อนจะเป็นแชมป์เป็นอะไรไหวก็วัดได้หมดไหมนี่ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
ไม่ไหวหรอกเขาพูดขนาดนั้นนะ
ไอ้เหี้ยไปเอ้ยน้ำ
เอกกากินังเอกกากินัง
นั่นนั่นนั่น
ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็รอดูวันแข่งพี่
นั่นนั่นนั่น
แรปเขาได้ได้เขาแรปมาบอกเวลาเขาแข่งอ่ะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถได้แทงเอาอีกเลยเขาแรปมาอย่างนี้
รับแล้วคนเงี้ย
เอออ่ะรอบไหน
ก่อนเขาเลย
รอบไหน
ออสตาที่ล่าสุดเจ๊เอ้ยแต่ว่าแต่มือเฮดเข้ารอบไหนพี่รอบรอบอะไรวะจำ
ออสตาไหน
ออสตาล่าสุดนะพี่ที่แข่งยี่สิบยี่สิบ
รอบแปดดิ
เรารอบแปดมา
จำไม่ได้
เฮียไอ้เฮียรอบแปดเลยเหรอ
วุดบิดอะวุดบิดกับใครอะพี่
รอบหกป่ะเราเข้ามารอบหกป่ะ
รอบหกมี
อันนี้ไหนเนี่ยที่เล่นปืนเหรอหรือเล่นอะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่
คิดว่า
ล่าสุดล่าสุดเลย
อ๋อล่าสุด
แต่เล่นปืนได้ได้ top top สี่ top สาม
เออ
ที่ไม่เคยเป็นแชมป์เลยเนี่ยฮะ
ยังนะนะ
เนี่ยแหละเนี่ยรายการนี้แหละรายการนี้แหละ
ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมีแชมป์คนเดียวนะนะเห็นอย่างนั้นนะมีคนเดียวนะแชมป์นะ
แชมป์อะไรอ่ะ
ล่าสุด
ตาแล้วนะเอาตาแล้วนะ
อุ้ยที่ไหลมีที่ไหลมีนี่มีบ่าไว้กี่บ่าแล้วเนาะ
ใจเย็นพี่ไม่มี
สวยแต่วันนี้เห็นรู้เลยแม่งแต่เพแม่งไฟกลางแข่งที่หาย
ขาดขาดหมวกไหมนะหมวกเอาเอาที่พี่เกต
พี่เกตพี่ฟังนะแต่ละคนอ่ะคือตัวปัญหาที่เราที่ที่เราเจอทั้งนั้นแหละไร้หลักทั้งนั้นไอตัวตัวตัวปัญหาของเราเองนั่นแหละ
จริงนะแม่ง
ตาดุกอย่างเงี้ยตาโตในโตไหมโอ้
จะจะเปลี่ยนคนวุ่นเลยว่ะพี่เกตแม่งรายการนี้ข้อกำหนดเยอะเกินเปลี่ยนคนวุ่นหลายรอบไปเนี่ยเหนื่อยชิบหายเลยเป็นสิบคนแล้วนะ
เปลี่ยนจนเกินเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นมียี่สิบหกคนอ่ะตอนไปซ้อมเนี่ย
รู้เฉยรู้เฉย
ก็เห็นยี่สิบห้าปุ๊บวิ่งเข้าไปหนึ่งคนบอกให้กดเลยก็ว่างงเหมือนกันยี่สิบห้าคนโอ้โหจับกลุ่มห้ากันขนาดนั้น
ไม่พรุ่งนี้พี่เล่นลี่เหรอ
ใช่พี่คุยกับหลุยไว้แต่เต็ง
โอเคพี่
พี่หลุยไม่รู้ว่าคุยกับไอ้นี่ยังคุยกับพี่ตายังว่าเขาให้ให้เล่นไหม
ต้องตามท่านมอนมาเป็นสำรองให้นะ
อยากเล่นอุ้มแล้วว่าไม่ไหวแล้ววะ
โอ้แต่ของเราบุ๊กของเราเจอก็ไอ้นี่เนาะ
อะไรนะพี่
ฝ่ายของเราก็วันวันอยู่เหมือนกัน
เออ
หวั่นปะ
ก็ไปเจอแมนไงไม่หวั่นหรอกชิวนี่เล่นไหม
ไม่ได้ได้ซ้อมชนะแมทไหมนี่มาหวั่นเขานี่
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยซ้อมด้วย
ซ้อมดิ
ไม่อยากไม่อยากซ้อมเดี๋ยวเดี๋ยวรู้มือเดี๋ยวมันไอ้นี่ไง
นะนี้
ซ้อมทำไมล่ะเราก็ไปวัดกันหน้างานเลย
ถ้าเกิดไปซ้อมซ้อมกับแก๊งในประเทศเดี๋ยวมันรู้มือกัน
โอเคโอเค
ซ้อมไม่ซ้อม
มันจะถ่ายแล้วเอากันก่อนเลยนะพี่โค้ชกับ
แต่เราของแข็งเอากันก่อนเลย
ก่อนเลยแหละไอ้เหี้ย
แต่มันมีสายเขาเรียกอะไรสายล่างอีกแต่มันก็
ใช่ใช่
ขึ้นมาวนเวียนกันได้
มันมันมันอ๋อสายล่างเสร็จก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเขาเอาทีมประเทศละสองใช่ป่ะ
ประเทศละหนึ่งป่ะ
ประเทศหนึ่งเหรอหนึ่งหรือสอง
น่าจะสองบนนะสองบนมา
สองบนสองล่างเหรอ
หมายถึง
ไม่ไม่ไม่มันน่าจะเอาแชมป์แต่ละประเทศมันเจอกันนะพี่ที่ผมเห็นอะ
มันเอาหนึ่งสองไงหนึ่งสองจะได้จะได้เล่นสองคู่ไงหนึ่งหนึ่งกับสองสองมาชนกันไง
อ๋อก็คือที่หนึ่งที่นู่นชนกับที่หนึ่งที่นี่ที่สองที่นู่นก็ชนกับที่สองที่นี่
ใช่เหรอพี่
เวอร์พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเนาะ
ไม่น่าใช่นะพี่น่าจะที่หนึ่งชนกับที่หนึ่งอะ
อ้าวแล้วก็คือวัดวัดแบบใช่เหรอ
มันมัน
ก็ตามบอกอยู่นี่ไง
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมันแค่เอามาโชว์เอามาเล่นให้ดูไม่ใช่เหรอ
เออถ้าวันวันสุดท้ายมีแค่คู่เดียวมันก็ไม่มันป่ะเขาก็ต้องแบบมีคู่คู่สำรองหนึ่งคู่แล้วก็คู่เอกหนึ่งคู่อย่างนี้
ถือว่าพี่เกตรู้นะ
เออเหมือนกับเหมือนกับมวยอ่ะใครเขาจะเอาคู่เอกมาชกก่อนล่ะ
รบกวนไม่แทงกันเล่นนะคะ ปรับจริงด้วยค่ะ
นั่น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 
ปรับจริงเด้อปรับจริงเด้อ
ครับ
ดูตลอดนะนี่
ยืนเนียนนึกว่าเหม่อ
เนียนนึกว่าเหม่อ
ดูอยู่
จะแอบ
คือเสียงจากคนไหน
นู่นไกลๆอะพี่
นี่
ไหนวะ
ไม่ใช่นี่เหรอเนี่ย
ไกลอะนู่นไกลๆนู่นไกลๆเปิดไมค์เปิดไมค์
หน้าหรือหลัง
กล้าโฟนมา
ไม่ใช่บ้านหลังพี่บุ๊ก
นู่นนู่นหลังนู่นนู่นไกลๆนู่นไกล
แต่แต่
คือแม่งหรอก
แต่คิดว่าดูน่าจะน่าจะข้อโหดอยู่เนาะโหดนะเดเพเดเพคิดว่าใครอะพี่ถามหน่อยพี่ถามเองหน่อยว่าเองคิดว่าใครใครที่แบบ
สเต็ปโหดมามืด
พูดต่อ
ไม่มันแตกไปแล้วพี่มันแตกไปแล้ว
ไม่ใช่สเต็ปโหด
สเต็ปโหดใช่ป่ะ
ฮิโรชิฮิโรชิฮิโรชิอะที่เนี่ยของไม่รู้ถ้าไม่ได้ซ้อมหรือแต่บางทีก็เหวอได้อะไม่รู้อะมันเล่น
ก็คือก็คือทีมผมที่ไปทำที่ได้ตั๋วจากพีเกตไปอะ
อ๋อเออก็โหดนะอันนั้นอะ
มันเล่นไม่รู้อะ
โหดดีก็
จากที่ฟังในที่ตอน
ก็เซตาเจอใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็เจอมันเล่นแบบสมมติถ้าเกิดเจอในแข่งก็เหวอได้อะ
เจอบอกมันหมดไฟซ้อมแล้วนี่เจอสายเข้าไปทีที่ดับเบิลเฮดอย่างนี้โกดอย่างนี้
ใช่มันสายเดียวกันหมดเลย
อืม
แต่มันก็ ดีดตัวขึ้นมาได้นี่ถูกปะล่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ว่าหายไปเลยมัน
มันเข้าที่หนึ่งที่หนึ่งสายล่างกับที่หนึ่งสายบน
ที่ มันที่หนึ่งสายล่างมันมันพิสูจน์ได้
เออแต่มันโหดนะพี่ก็ดูมันโหดมันตั้งแต่แบบ ถ้าให้เทียบก็น่ะดับเบิลเฮกับน่ะไอ ฮิโรชินั่นแหละน่าจะเต็งอ่ะ ไม่รู้นะแต่จะแข่งกันแล้วนี่ใช่ป่ะเราแข่งวันไหน
ยังไม่อากาศของผม
อาทิตย์นั่นอ่ะอาทิตย์น่าจะอาทิตย์เดียวพี่อ่ะรอบสอง
อ๋อ
ผมผมไม่มีแข่งรอบแรกอ่ะมันเขาจับให้ขึ้นไปแบบรอบสองเลย
ได้นี่พี่ออกมาเด็
เนี่ยรออยู่เนี่ย
อ๋อก็คือ ไอฝ่ายของพี่ก็อาทิตย์หน้าเหมือนกัน มีเวลาซ้อมอีกเยอะ หาดูแล้วกันถ้าวันไหนแบบว่างๆจริงๆหรือไม่มีคู่อะไรเงี้ยทักมาได้เอามาพี่จะได้แบบอยาก มันก็เวียนหัวดิอะแบบปวดหัวดิอะวุ่นวายดิ
เวลามันก็นู่นอ่ะเหมือนเดิมอ่ะที่อาจจะหงุดหงิดอ่ะ
เอาถ้ารอชั่วโมงนึงเดี๋ยวเราหาคนอื่นก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เวลาเวลามันเวลามันหนัก
เฉียดฉิวเฉียดหน่อยสามครึ่งสามสี่สิบ
ไม่จริงๆพี่อะซ้อมน่าแต่น้องพี่
ใช่มัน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 ต้องไปมันต้องไปนอนเที่ยงคืนหลายคนเว้ย
น้องกูออกไปนอนเที่ยงคืนไปเห็นป่ะพอซ้อมห้า
ไปโรงเรียนกัน
พอเที่ยงคืนปุ๊บกูออกกันสองคนแล้วเหลือยี่สิบสามคนเงี้ย มัน พี่ถึงต้องซ้อมแบบ
ปวดหัวมั่งเดี๋ยวไปนอนอะไรไม่ไอ้อะ
พี่เลยต้องซ้อมวันละสองคู่ไงสองทุ่มแล้วก็ไอ้ห้าทุ่มสี่ทุ่มคู่หนึ่งไม่งั้นไม่ไหวอ่ะซ้อมวันละชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ย โอ้โหซ้อมทุกวันนะ
นัดห้าทุ่มนู่นอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ
มีแต่แบบเลทนิดนึงอ่ะ
ไม่นิดนะไม่นิดนะไอ้เหี้ยห้าทุ่มแม่งไปนู่นอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ
นี้ถ้านัดห้าทุ่มยังก็สี่สิบห้าสิบเที่ยงคืนแน่นอนอ่ะ
มีมีถึงถึงแน่นอน
เกินเกินครึ่งแน่นอนอ่ะ
เออ
มันหลายทางพี่หลายอย่างต้องตามหลายอย่าง
อืม
แต่ละคน
มันมาจากหลายทิศไง
ฮอลลีวูด
ไอ้จินไอ้จินอ่ะเป็นเล่นลานปืนที่นู่นไง
ใช่พี่จิน
ดูออกไหม airdrop ก็ไม่มา
ไม่เล่น
เฮ้ย airdrop มึงมึง
อ่ะจินอีกแล้วเหรอ
จริง airdrop
วันนี้ผมไปเล่นวาโลมาลืมดู
ก็ไปวาโลเลยใช่
จินสองประเทศอีก
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กด้วยนะไอ้บุ๊กด้วยนะ
ผมมานะห้าทุ่มอ่ะสามทุ่มผม
ไอ้บุ๊กด้วยนะมันบอกมันหลับนะ
สามทุ่มผมหลับ
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กหลับจริง
พรุ่งนี้เล่นลี่ไม่มีผมไหมยังไง บอก
กูยังกูยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขอคุยกับไอ้ไอ้นี่ก่อนหลุยก่อน
เป็นไหมล่ะเล่นบนปืนบนรถอะไรเป็น
เป็นไม่ไม่เล่นไฟแต่มีปืนสี่ก็
เป็นเป็นอะไรนะอ๋อ
ปืนสี่พัส
เฮีย เรื่องจัด
เอาเรื่องจ้า
จริงนะ มันเล่นยี่สิบเจ็ดคนอ่ะมันน่าจะได้แหละฮะ ไอ้เบอร์หลุยมันเบอร์อะไรนะอยู่ในประเทศ
เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์
ไม่มีดอกไม้ฉันมีแต่ใจให้เธอ
ฮัลโหลหลุยหลุยได้คุยกับพี่ต้ายังอ่ะ
ตั้มมาหาสาวหน่อยดิตั้ม
หืม
มาหาสาวหน่อยดิ
สาวที่ไหนอะ
เออไปไปพี่ตั้มไปแลนผู้หญิงกันมาเถอะไป
เออเวลาแกชอบไปยืนอยู่ไหนอะดึกๆอะไปด้วยดิ
อยากไปจัดเลยว่ะอยากไปจัดเลยพี่ตั้ม
อะไรนะครับพี่เกต
พลาดเหรอ
เอาเอาพาดดิเอาพี่เกตไปพาดดิ
ไอ้รถอะไรอ่ะอันนี้รถอะไรอ่ะอุรุตเหรอ
เก็บ
อยากไปจัด
มันไม่มีน้อยแล้วนี่เดี๋ยวนี้โดนโดนโดนเซลเฉยเลยไม่มีดอกไม้ฉันมีแต่ใจให้เธอ
เป็นแรปไหนมา
ฮะไม่ไหวแล้วปวดหัวจังเลย
พี่เกตอะพี่เกตไปแล้วใช่ปะ
เกตรอ
รอคุยเลยเราไปเลยไม่ต้องรอหรอกเขาแก่แล้ว
ไหนเขาอยู่ไหน
เขารอคุยกับเด็กอยู่
อ๋อรอไปแบบนานอะ
เรา ไปตามสไตล์วัยรุ่นเนี่ย
เออเขาชอบไอ้หลักการเยอะพี่เกตอ่ะ
พอพูดมากมาย
เฮ้ยเฮ้ยพวกใจเย็นขอดูอยู่นะ
ไอจินไปไหนอะไอจินอะ
ผมแบบโอ้เมียตามเมียอะไรเปล่า
เมีย ไอตัวนี้ไม่ได้ติดเมีย
ไหนอยู่เปล่าพวกเทพปีศาจหมูอะมาดิ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ